คุยเบิ่งจักบาดกันนะ นี่ ป่นปลาครับ ไปข้าวเหนียวตุ้ยเข้าไป กินไปกินมาข้าวเบิดติ๊บแล้วนะครับผม แซ่บหลายนะครับ เอ้า พอดีละ พอดีกับอิ่มนะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผม มาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องแนวอยู่แนวกินนะครับผม มาครับ บ่ต้องเว้าระยะห่างนะครับ มื้อนี้ก็ได้เมนูนี้ครับ แกงขี้เหล็กนะครับ กับนี่ครับ ป่นปลานะครับ กะสองเมนูนี้ก็ได้มาจากตลาดนะครับผม กินป่นกินแจ่วนะครับ มันก็ต้องมีผักกับนะครับ นี่ มื้อนี้ก็ได้ผักกาดแช่นะครับผม ก่อนที่กินข้าวกินปลานะครับ ก็ต้องทำการล้างมือให้มันสะอาดก่อนเด้อครับผม มื้อนี้ก็ขออนุญาตใช้มือเด้อครับ มาครับ แซ่บๆ นำกันครับ ลองซิมป่นเบิ่ง คุยเบิ่งจักบาดกันนะ นี่ ป่นปลาครับ ไปข้าวเหนียวตุ้ยเข้าไป แกงขี้เหล็กเพิ่นก็ใส่ นี่ครับ บักแข้งพร้อมนะครับนี่ แข้ง สอนสดเบิ่งครับ ครับ แซ่บครับ ว่าได้กินแนวแซ่บนะครับ ก็เป็นเหงื่อไหลไคลย้อยโลดนะครับ ขออนุญาตเช็ดก่อนเด้อครับผม ซดแกงขี้เหล็กครับ สูตรนี้ก็เพิ่นก็สิบ่ใส่หนังมานำนะครับ ก็แล้วแต่สูตรนะครับผม แต่บางสูตรนี่ก็แซ่บดีนะครับ แซ่บคัก เอา กินไปกินมาข้าวเบิดติ๊บแล้วนะครับผม แซ่บหลายนะครับ เอ้า พอดีละ พอดีกับอิ่มนะครับผม คนเฮานะครับ การกินนะครับ เวลาเคี้ยวเวลาหย่ำนะครับ เฮากินอาหารเนี่ยครับผม เฮาต้องเคี้ยวให้มันแหลกๆนะครับ ให้มันละเอียดนะครับผม เวลากระเพาะทำงานนะครับ หรือว่าเวลาย่อยนะครับ หรือเวลาร่างกายเฮาดูดซึมอาหารก็สิดูดซึมสารอาหารที่เฮากินเข้าไปได้เต็มที่นะครับผม พอแต่เฮากินข้าวแล้วก็ต้องกินน้ำนะครับ กินน้ำตามนะครับ การกินน้ำของคนเฮานั่นนะครับ เฮาก็ต้องกินให้มันเพียงพอนะครับผม ในแต่ละมื้อนั่นบ่ต่ำกว่า 6 ถึง 8 แก้วนะครับผม โอ้ พอได้กินน้ำแล้วก็เป็นสีอิ่มๆคักคือเก่านะครับผม อยากเป็นจั่งใด๋ก็ดีนะครับ พอบ่ทันได้กิน บัดหิวๆนะครับ พอได้กินแล้วก็ โอ้ กินไปกินมาบัดอิ่มนะครับผม คนเฮานั้นนะครับ บ่ว่าสิหิวส่ำใดนะครับ ก็สิกินได้ส่ำอิ่มนะครับผม ที่เห็นหายไปโดนๆนะครับ บ่ได้ลงช่อง บ่ได้ลงคลิปนะครับ ก็พอดีบ่ค่อยสำบายนะครับผม ก็เป็น โอ้ หนักอยู่นะครับ กระเทิงเป็นไข้นะครับ กระเทิงท้องเสียนะครับ ท้องบ่ดีนะครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ ถ้ากิริยาวาจาใดบ่เหมาะสมนะครับ ก็ขอกราบขอโทษขออภัยไว้นำครับผม ก็ขอฝากนะครับ ท่านใดที่ได้เข้ามารับชมแล้วติดอกติดใจนะครับ ถูกอกถูกใจนะครับ ได้รับความบันเทิงนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เข้ามาคอมเมนต์บนหัวของมวลเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเฮานำเด้อครับผม ก็สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้ท่านที่มารับชมก็อยู่ดีมีแฮงนะครับ อายุมั่นขวัญยืนครับ เฮงๆ มั่นๆ นะครับผม ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับผม ไว้พบกันคลิปหน้านะครับว่าเฮาสิมีเมนูแซ่บๆ หยังมาสู่เบิ่งสู่กินอีกคือเก่านะครับผม สวัสดีหลายๆ ครับผม คัก